สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่กับน้องสุญาณี วัฒนกุลนะครับ ลูกศิษย์ผู้สอบบรรจุเป็นข้าราชการในตำแหน่งนักวิชาการพัฒนาชุมชน วันนี้ก็มารายงานตัวในรอบแรกนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ ดีใจที่วันนี้ได้มาเจอกันหลังจากที่เราติวกันมาหลายเดือนนะ วันนี้เราได้มา อยู่ณตรงนี้ถือว่าเป็นความสำเร็จอีกอย่างหนึ่ง อยากให้น้องสุภาพรได้พูดคุยเกี่ยวกับสถาบันนิดนึงครับ
เริ่มรู้จักสถาบันติวของอาจารย์ทัศน์ตั้งแต่ทำงานกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเชียงใหม่คือก่อนหน้านี้แคททำงานเป็นนักการตลาดรุ่นใหม่นะคะแล้วก็ รู้สึกชื่นชอบการทำงานในส่วนของพัฒนาชุมชนตั้งแต่นั้นมามีรุ่นพี่ในสำนักงานจังหวัดเขาก็แนะนำแคทมาค่ะว่าให้ลงติวกับอาจารย์นะ พัฒนาชุมชนกำลังจะเปิดรับพัฒนากรซึ่งตัวแคทเองคือสอบผ่านภาคกแล้วก็เลยแบบเราด้วยความที่ว่าเราอะค่ะยังไม่เปิดใจในการติวสถาบันไหนอันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะคะแต่ว่าคือด้วยพี่ด้วยหลายๆคนเขาแนะนำทั้งพี่ทั้งเพื่อนนะคะเขาก็บอกว่า ต้องอาจารย์ทัศน์เท่านั้นนะอะไรอย่างเงี้ยถ้าอยากติดก็คือก็เลยแบบทักไปที่เพจอาจารย์ทัศน์ตั้งแต่ กรมยังไม่ประกาศรับสมัครค่ะซึ่งมันมีข่าวออกมาซึ่งและตอนนั้นคืออาจารย์ก็บอกว่าเหมือนในเพจของอาจารย์ก็เปิดรับสมัครแล้วแต่ว่ากรมยังไม่มีการรับสมัครก็คือสมัครเป็นช่วงประมาณคนแรกๆประมาณของอาจารย์เลยใช่ค่ะตอนแรกอะค่ะเราจะอ่านแบบกว้างมากค่ะอาจารย์พอติวอะเรามาจะรู้แล้วว่า
อืม โอ้
คำคำนี้นะอย่างกฎหมายที่อาจารย์ทัศน์เคยบอกเงี้ยค่ะคำคำนี้ มันจะต้องตีความอีกแบบหนึ่งเงี้ยค่ะคือแนะนำเลยถ้าใครยังแบบยังอยากยังที่จะแบบกำลังมองหาสถาบันไหนไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งไหนนะคะก็แนะนำสถาบันของอาจารย์เลยค่ะคืออาจารย์ค่อนข้างจะลงเจาะลึกถึงแบบจุดเล็กๆที่เราอะมองไม่เห็นหรือแม้กระทั่งคนที่แบบว่า
อืม
เรียนกฎหมายมาตัวแคทเองก็เรียนกฎหมายมาแต่เรายังมองไม่เห็นถึงจุดจุดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยบางคนทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยคือถ้าอย่างออนไลน์บางครั้งถ้าสมมติว่าเราไม่สามารถดูไลฟ์สดได้เราก็ยังดูย้อนหลังได้
อืม
ไม่เข้าใจปุ๊บอ่ะก็กลับไปดูอีกรอบนึงไม่เข้าใจตรงนี้กลับไปดูอีกรอบนึงแล้วค่อยจดปัญหาไว้ว่าแบบ ไม่เข้าใจตรงนี้พอจังหวะไหนที่เรามีโอกาสที่จะแบบว่าได้ เรียนแบบไลฟ์สดเลยก็ถามอาจารย์ในกลุ่มได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือไม่ก็คือทักไปส่วนตัว ซึ่งแคทเคยทักหาอาจารย์หนึ่งอะค่ะพี่หนึ่งส่วนตัวว่าขอพี่หนึ่งเน้นตรงนี้ให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพี่หนึ่งอาจารย์พี่หนึ่งก็สอน ตามที่เราขอเน้นให้อย่างเงี้ยค่ะคือแบบดีมากเงี้ยค่ะ
อืมโอเคนะครับวันนี้ก็มาพูดคุยกันกับน้องแคทนะครับถือว่าเป็นนักการตลาดพูดคุยในวันนี้ก็ถือว่ากรมพัฒนาชุมชนเนี่ยมีบุคลากรที่มีคุณภาพอีกคนหนึ่งนะครับเชื่อว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่กรมพัฒนาชุมชนอยากจะสนับสนุนชาวบ้านในเรื่องของสินค้าหรือบริการอะไรต่างๆน้องแคทก็จะสามารถสานต่องานตรงนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับก็ยินดีกับน้องแคทอีกครั้งหนึ่ง
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ยังไงก็ฝากสถาบันติวอาจารย์ทัดไว้ด้วยนะคะ <laughs>
ติวถูกที่ เน้นตรงจุดออกข้อสอบ เคล็ดลับความสำเร็จ เตรียมสอบเข้าหน่วยงานราชการ อาจารย์ทัด ปฐมภณณ์ ดูความสำเร็จได้ที่ www.pathompon.com สมัครติว add ไลน์ทัด_ปฐมพล หรือทางเพจ Facebook เตรียมสอบเข้าหน่วยงานราชการ อาจารย์ทัด ปฐมภณณ์ สอบผ่าน ได้บรรจุ เป็นที่หนึ่ง ต้องอาจารย์ทัดเท่านั้น